สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับและวันนี้เราอยู่ในรายการ Top สิบ กับ ดี เจ เอฟ ครับผม และหัวข้อของ Top สิบ ของเราในวันนี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าเราจะฉีกออกจากรายการเราอีกเล็กน้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะ Top สิบ ของเราในวันนี้เนี่ยเป็น Top สิบ ที่แปลกแหวกแนวและใช้คำว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยซึ่ง Top สิบ ในวันนี้ของเราหัวข้อนั้นก็คือ Top สิบ อาวุธแปลกๆที่มนุษย์เคยสร้างมานั่นเองฮะและอาวุธเหล่านั้นเนี่ยบางอาวุธนะครับใช้คำว่าแปลกถึงขั้นที่ว่าคือมันไม่สามารถใช้งานจริงในสนามรบหรือว่าของจริงได้เลยเว้ยซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันเอาเป็นว่าไม่เป็นการรอช้าครับคุณผู้ชมยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะฮะรบกวนผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับผมวู้ฮู้ อันดับที่สิบครับอาวุธแปลกๆที่มนุษย์เคยสร้างนั้นมีชื่อว่า Pussy Pistol ถ้าพูดแปลไทยมันจะหยาบเกินไปไหมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดพูดให้มันเข้าใจง่ายก็คือเอ่อปืนพกกีนั่นเอง <laughs> เฮียแปลไทยเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูคำแปลก่อนดีกว่าว่าเออมันเป็นความหมายที่เราเข้าใจหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าอาวุธหน้าตาแปลกๆประหลาดชิ้นแรกนี้มีชื่อว่า Pussy Pistol หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ Corner Shot เป็นอาวุธส่วนเสริมที่มีการใช้คู่กับปืนพกซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับโครงปืนที่มีส่วนสามารถพับเป็นส่วนปลายของอุปกรณ์ที่สามารถประกอบเป็นปืนพกได้ซึ่งทำให้สามารถยิงศัตรูได้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องโผล่ออกไปจากกำบังเลยแต่เนื่องจากศัตรูเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้เลยต้องมีการอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเพื่อความเนียนโดยการเอาตุ๊กตายัดนุ่นรูปแมวครอบเอาไว้เพื่อให้ผิดสังเกตว่าเป็นสัตว์นั่นเองครับก็คือปืนแมวนั่นแหละปัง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 แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคืออันเนี้ยมันไม่ใช่แมวจริงนะมันคือตุ๊กตาเข้าใจใช่ปะคือเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นตุ๊กตาแมวตุ๊กตาหมาหรืออะไรก็ได้เพื่อเป็นการพรางอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ที่จะใช้แมวเพราะว่าคือแมวเนี่ยมันมีลักษณะใกล้เคียงหรือว่าขนาดใกล้เคียงกับปืนไงโอเคถือว่าอันดับที่สิบนี่ครับผมค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวไปดูอันดับที่เก้ากันต่อเลยครับอันดับที่เก้าครับ Crazy คำรามครับโอ้โหเปิดภาพมาแอบขนลุกเลยฮะทำไมปืนกระบอกมันโค้งเป็นงวงช้างอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันมาดูหน่อยแล้วกันว่าคำอธิบายจะเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าอาวุธหน้าตาแปลกๆชิ้นนี้นะครับคือรุ่นต้นกำเนิดของ Corner Shot อันดับก่อนหน้านี้เลยโดยหลักการเดียวกันคือต้องการให้สามารถยิงจากหลังที่กำบังได้ซึ่งเริ่มคิดค้นและผลิตโดยกองทัพนาซีเยอรมันด้วยความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ผลครับเพราะกระสุนที่พุ่งออกมานั้นมันพุ่งเป็นเส้นตรงไม่สามารถเลี้ยวโค้งตามปากกระบอกได้และต่อให้ทำได้ก็สังหารศัตรูในระยะได้แค่สั้นมากๆเลยเท่านั้นเองโอ้ ก็คือแนวคิดที่ว่าเขาอยากจะแบบอยู่หลังกำบังแล้วก็ยื่นปืนออกมายิงโดยที่ตัวไม่ต้องโผล่อย่างเงี้ยอยากจะทำแบบนั้นไงก็เลยเอาปากกระบอกปืนโค้งขึ้นมาปืนอ่ะมันเหมือนการเคลี้ยงแบบเคลี้ยงหินไปข้างหน้าเว้ยและไอ้การเคลี้ยงหินเนี่ยมันไม่ใช่เคลี้ยงแบบเคลี้ยงธรรมดาไงมันคือเคลี้ยงด้วยความแรงแล้วก็มีการสกรูหรือว่ามีการหมุนอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ดีฮะความแม่นยำต่ำสุดท้ายก็ได้แค่เป็นตัวต้นแบบเท่านั้นเองถ้างั้นผมขอตั้งชื่อปืนนี้นะครับด้วยความอยากส่วนตัวเลยว่าปืนงวงช้างแล้วกันครับ อ่ะไปดูอันดับที่แปดกันต่อเลยครับอาวุธแปลกๆอันดับที่แปดที่มนุษย์เคยสร้างมาครับนั่นก็คือปืนไรเฟิลเลื่อยไฟฟ้า ปืนไรเฟิลเลื่อยไฟฟ้าโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพสิฮะโอ้โห my god ด้านบนอะเข้าใจได้ว่าเป็นไรเฟิลแต่โดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ไรเฟิลพวกเนี้ยถ้ามันจะติดอาวุธเสริมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองอย่างหนึ่งมีดคุณผู้ชมเคยเห็นบางพวกแบบว่าปืนแบบว่าเออสมัยก่อนที่แบบว่ามันจะมีมีดปลายแหลมเอาไว้แบบว่าระยะประชิดแทงแทงแทงอะไรอย่างเงี้ยหรืออีกอย่างนึงก็คือลูกระเบิดปรมาณูที่แบบว่าดึงลงแล้วยิงปุ๊บเคยเคยเห็นไหมแบบว่าในหนังหรือว่าในเกมที่แบบว่าเป็นลูกระเบิดก้อนกลมๆยิงปุ๊บแล้วก็บึ้มใหญ่ๆเลยอะซึ่งมันควรจะเป็นแค่สองอย่างนี้เว้ยมันมันไม่ควรจะเป็นเลื่อยไฟฟ้าไงไม่รู้ว่ามีอยู่จริงบนโลกหรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองอ่านข้อมูลหน่อยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าอาวุธหน้าตาแปลกๆอันนี้นะครับคือส่วนต่อเติมของอาวุธประเภทปืนกลไรเฟิลโดยปกติตั้งแต่สมัยสงครามที่คนยังใช้ปืนดาบศิลาอยู่จนถึงสงครามเวียดนามก็น่าจะได้เห็นกันแล้วว่าดาบปลายปืนหรือว่าหอกปลายปืนเนี่ยมีการถูกหยิบมาใช้กันเยอะแยะมากมายนั่นคือที่มาของอุปกรณ์เสริมต่างๆและแปลกๆซึ่งหนึ่งในนั้นเคยมีแนวคิดในการเอาเลื่อยไฟฟ้ามาติดไว้แทนหอกหรือดาบปลายปืนนั่นเองซึ่งมันทำให้ดูดุดันไม่เกรงใจใครแต่ทำให้คนถือเนี่ยแทบจะปวดไหล่กันเลยทีเดียวดูทรงแล้วไม่น่าใช้งานจริงได้เลยครับผมแต่ก็เคยมีแนวคิดแล้วก็ผลิตขึ้นมาแล้วก็โอเคถือว่าเป็นปืนที่แปลกใช้ได้เลยนะฮะไปดูอันดับที่เจ็ดกันต่อเลยครับอันดับที่เจ็ดครับอาวุธแปลกๆที่มนุษย์เคยสร้างมานั่นก็คือ ทรี in วัน Pistol Apache นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลเขาเคยผลิตอะไรกันตอนไหนนะครับเขาบอกว่าอาวุธแปลกๆชิ้นนี้นะครับผมถึงแม้ว่าหน้าตามันอาจจะดูแปลกประหลาดไปหน่อยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีขาดตกบกพร่องเลยเพราะมันอเนกประสงค์มากทั้งแทงทั้งยิงทั้งต่อยคือเอาจริงๆใช้งานได้ดีแถมยังดูเท่ด้วยซ้ำกับปืนพกขนาดเล็กที่มาพร้อมกับมีดพับแล้วก็สนับมือเชื่อมติดด้วยดีไซน์ที่ทำให้พับเก็บง่ายถือสะดวกมือกางออกก็เป็นปืนพกแถมมีมีดปลายปืนได้อีกด้วยแถมยังกำหมัดเพื่อต่อยระยะประชิดได้อีกด้วยฮะโอ้โหถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะแต่ผมดูทรงแล้วเนี่ยด้วยปืนที่มันมีขนาดเล็กแล้วก็เออหัวปืนที่มันสั้นเนี่ยส่วนตัวนะผมว่าระยะสังหารค่อนข้างสั้นระยะการใช้งานเนี่ยอาจจะเกือบเกือบประชิดหรือว่าระยะแค่ไม่กี่เมตรแค่นั้นเองนะครับถือว่าเป็นอาวุธที่แปลกที่น่าสนใจได้พอสมควรเลยครับไปดูอันดับที่หกกันต่อเลยฮะอันดับที่หกครับอาวุธแปลกที่มนุษย์เคยสร้างนะครับผมนั้นมีชื่อว่า Stump Pistol ครับอ่านี่ไงเห็นภาพแล้วเออปืน แล้วก็อันนี้จะเป็นหัว อาร์ พี จี ป่ะแปลกมากไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอ่ะมาดูข้อมูลหน่อยดีกว่าครับเขาบอกว่าอาวุธแปลกๆนี้ที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมพร้อมใช้งานที่เยี่ยมไม่แพ้กันเมื่อต้องการที่จะขว้างระเบิดมือแต่ไม่สามารถทำให้ระยะในการขว้างระเบิดเนี่ยมันไกลได้มากพอเขาก็เลยมีการพัฒนาต่อเนื่องมาจากระเบิดมือที่เขวี้ยงจนกลายมาเป็น stun pistol ซึ่งก็คือปืนยิงลูกระเบิดอเนกประสงค์ด้วยหลักการคล้ายๆปืนยิงพลุนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีข้อดีทั้งยิงได้ทั้งการจุดพลุยิงได้ทั้งลูกระเบิดยิงได้ทั้งลูกกระสุนควันและที่สำคัญคือน้ำหนักเบาพกพาง่ายใช้ง่ายได้ระยะยิงที่ไกลถือว่าเป็นของดีมีคุณภาพสูงและเคยถูกใช้ในสงครามโลกบ่อยมากเลยนั่นเองฮะเฮ้ยถือว่าอันนี้ดีผมชอบผมชอบเลยครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูอันดับที่ห้าก่อนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าอาวุธแปลกๆนั้นเราไม่ได้มีแค่บนโลกแล้วนะแต่ในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกของเกมเนี่ยเขาก็มีเช่นกันครับโดยในเกมที่ผมว่านี้ที่แบบว่ามีอาวุธแปลกๆแล้วก็อาวุธให้เลือกสรรมากมายจัดแต่งได้เต็มที่เลยเนี่ยนั่นก็คือเกม Arena Breakout นั่นเองครับ ต้องขอบอกเลยว่า Arena Breakout นั้นนะครับถือว่าเป็นเกมแนวยิงยุทธศาสตร์ที่มีกราฟิกระดับ Next Gen และเป็นเกมปล้นที่มีการชิงไอเทมไม่เหมือนใครมีการผสมผสานความมันของการจำลองในสงครามโลกเสมือนจริงที่อัดแน่นอยู่ในมือถือครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับ Arena Breakout นี้นะครับถือว่าเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่เกือบจะสมจริงและน่าตื่นเต้นที่สุดที่เคยมีบนมือถือมันเลยก็ว่าได้และที่สำคัญเนี่ยคุณสามารถสร้างปรับแต่งปืนได้ตามใจนึกเลยและความสมจริงนี้เนี่ยยังไม่พอเพราะเราเนี่ยสามารถแก้บาดแผลเติมกระสุนปืนให้กับแม็กที่ว่างเปล่าได้ซึ่งโดยเกมทั่วไปแล้วเนี่ยเกมยิงปืนเนี่ยก็คือเราจะกด reload ก็คือเขาจะแบบหยิบแม็กมาใส่หยิบแม็กมาใส่เลยถูกปะแต่อันเนี้ยความสมจริงมันจะมีมากขึ้นคือเราต้องเติมกระสุนเข้าไปในแม็กก่อนที่เราจะ reload ด้วยเว้ยคือทุกการต่อสู้เนี่ยมันมีความหมายและมีความเสี่ยงคือถ้าเราบริหารไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะแพ้คู่ต่อสู้ได้แต่ถ้าเราบริหารดีๆการรีแม็กการใช้กระสุนการวางตำแหน่ง position ที่ดีเราจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายเลยครับดังนั้นโปรดอย่านำสิ่งที่คุณไม่เต็มใจนะครับผมในเกมนี้เข้าไปสู่สนามรบนะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะสูญเสียมันไปก็เป็นได้ครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือสำหรับปืนในเกม Arena Breakout นี้นะครับถูกออกแบบมาให้เสมือนจริงทั้งในรูปลักษณ์วิธีการยิงและการปรับแต่งในการเลือกใช้งานต้องบอกเลยว่าสมจริงมากๆซึ่งคุณเนี่ยสามารถผสมผสานและจับคู่ได้มากกว่าเจ็ดร้อยโมดูลอาวุธเลยครับและที่สำคัญคือคุณสามารถนำสิ่งที่คุณเลือกไปแล้วเนี่ยไปใช้กับอาวุธในสล็อตต่างๆได้มากกว่าอีกสิบสล็อตเลยก็ว่าได้และการผสมผสานเหล่านี้เนี่ยมีข้อจำกัดที่น้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ฮะยืมคำพี่ปิมไปเลยว่าเฉียบเฉียบเลยก็ว่าได้แถมผู้เล่นเนี่ยมีเสรีภาพในการต่อสู้ตามที่ต้องการอีกด้วยสามารถหนีออกจากพื้นที่ถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวหรือจะบู๊แหลกแหกไปตรงๆเลยก็ว่าได้แต่ที่สำคัญคือคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะออกสนามรบนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับเกม Arena Breakout นี้นะครับจะมีการเปิดตัวให้เล่นนะฮะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทั้งใน Android และใน iOS ซึ่งสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะตอนนี้หลังจากที่คลิป on air ไปแล้วก็น่าจะเกินวันที่ สิบสี่ มาแล้วล่ะ แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Arena Breakout ด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เงินนะครับผมหรือว่าลุ้นชิงเงินรางวัลเนี่ยคุณสามารถสร้างรูปหรือวิดีโอของคุณด้วยการเลือกทีมสีแดงหรือสีดำพร้อมกับติดแฮชแท็กเกณฑ์แฮชแท็กทหารใหม่ ซึ่งแค่นี้แหละฮะคุณก็จะสามารถลุ้นรับรางวัลได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยฮะ โอ้โห ก็สามารถลอง search ดูได้นะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน TikTok นะ แต่คุณต้องบอกกันนะว่า คุณจะอยู่ทีมแดงหรือทีมดำนะครับผมอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นโชว์กันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นโชว์เนี่ย เราไปดูอาวุธที่เหลือก่อนดีกว่าว่า เฮ้ย มันจะมีอะไรแปลกๆบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าไออาวุธแปลกๆเหล่านี้มันจะมีอยู่ในเกมหรือเปล่านะครับ อันดับที่ ห้า ครับสำหรับอาวุธแปลกๆที่มนุษย์เคยสร้างครับ Peculiar Pentadrum เอ๊ะ มันคืออะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ คุณผู้ชมมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นล้อๆหมุนๆ อ่ะ มาดูข้อมูลอาวุธหน่อยแล้วกัน เขาบอกว่าอาวุธแปลกๆชิ้นนี้นะครับ ถ้าคุณหาระเบิดที่เคลื่อนที่หาเป้าหมายจรวดสมัยใหม่อาจจะทำได้ แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคุณจะต้องทำยังไง อาวุธชิ้นนี้คงเป็นกงล้อติดจรวด และระเบิดที่ถูกพัฒนาโดยอังกฤษ แต่ไม่สามารถใช้งานจริงได้ เพราะผลการทดสอบเนี่ยไม่ได้ดั่งใจ มันคือกงล้อติดจรวดที่สามารถพุ่งส่งล้อให้หมุนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับแกนกลางทรงกระบอกที่สามารถบรรจุระเบิดไว้ได้นั่นเอง ตรงกลางเนี่ยมีระเบิดอยู่ ส่วนไอ้ป้องๆเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบไอพ่นแบบปล่อยปุ๊บบู หมุนหมุนแล้วพุ่งไปข้างหน้าเลย โอ้โห มันมันแอบยากอยู่เหมือนกันนะผมว่า ก็ไม่แปลกนะครับที่อาจจะล้มเหลวแล้วถูกยกไปนะ โอเคไม่เป็นไรไปดูอันดับที่ สี่ กันต่อเลยครับ อันดับที่ สี่ ครับ Baby Grenade ครับอ่ากระดาษเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคือระเบิดนะคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้มันเป็น baby ฮะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับเขาบอกว่าอาวุธแปลกๆที่หน้าตาคุ้นเคยนี้นะครับนั่นก็คือระเบิดมือนั่นเอง แต่มันจะแตกต่างกับระเบิดมือทั่วไปตรงที่ว่ามันจะเป็นระเบิดไซส์รุ่นจิ๋วที่อยู่ในรุ่นของ Dutch วี สี่สิบ หรือว่า วี สี่สิบ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าลูกระเบิดทรงมือถึง สอง เท่า เบากว่า สาม เท่า แต่อานุภาพการทำลายเนี่ยยังคงประสิทธิภาพเท่าเดิม ซึ่งต้องบอกเลยว่าชื่อไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ลูกเหล่านี้เราจะเรียกว่าระเบิดปิงปอง ไม่ก็ระเบิดลูกกอล์ฟนั่นเองอะโอ้ โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม ถือว่าเข้าใจได้นะครับผมอ่ะไปดูอันดับสามดีกว่า อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคุณผู้ชม อันดับที่สามครับอาวุธแปลกๆที่มนุษย์เคยสร้างครับ นั่นก็คือมีชื่อว่า Bat Bomb อะระเบิดค้างคาว เฮ้อาวุธแปลกๆชิ้นต่อมานะครับคือระเบิดค้างคาวหรือว่า Bat Bomb มันคือการเอาระเบิดนะครับไปติดตัวไว้กับค้างคาว เพื่อหวังว่าให้ค้างคาวเนี่ยพลีชีพ โดยพวกมันเนี่ยบินไปเกาะตามบ้านตามเรือน และทำการจุดระเบิดนั่นเอง แม้ว่าเหมือนจะได้ผลได้ดี แต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้จริง เพราะมันผิดมนุษยธรรมเป็นอย่างมากจากการพลีชีพของสัตว์นั่นเอง และต่อมาอันดับที่สองครับต่อกันเลยฮะนั่นก็คือ Flintlock Paper Box กันนะฮะสิ่งสิ่งนี้นะครับคืออาวุธแปลกๆที่เป็นปืนพกยุคศิลาหรือว่ารุ่นบุกเบิกของปืนลูกโม่เลยซึ่งต้องบอกเลยว่าในอดีตเนี่ยปืนคาบศิลากระบอกเดียวเนี่ยอาจจะไม่สะใจพอการก็เลยเพิ่มมั่งเลยจากกระบอกเดียวที่เป็นลูกโม่เนี่ยกลายเป็นห้าลูกเลยครับยิงทีก็บั้งไปเลยซึ่งประสิทธิภาพในการยิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนทดสอบนั้นใช้ไม่ได้เลยครับถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยมันอาจจะดูเท่แล้วก็ดูแบบน่าใช้งานก็จริงแต่ความเป็นจริงแล้วมันยิงไม่ได้เลยครับเพราะกระสุนที่ออกมานั้นมันไม่ตรงแบบ target ที่เขาต้องการเลยแต่ว่าตอนที่ยิงเสร็จแล้วจะต้องใส่บรรจุกระสุนใหม่นี่แหละนี่คือหนังชีวิตที่ยาวและเป็นหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลานานโคตรพ่อโคตรแม่เลยก็ว่าได้ครับเอาง่ายๆนานกว่า pistol หรือว่าปืนลูกโม่ธรรมดากว่าสองเท่าถึงสามเท่าเลยก็ว่าได้ฮะมาดูอันดับสุดท้ายกันครับผมอันดับสุดท้ายนี้นะครับโอ้แปลกสัตว์นั่นก็คือ Rolling Ball Tank ครับอาวุธแปลกๆชิ้นนี้นะครับถูกออกแบบโดยรถถังที่ยึดหลักที่ว่าแทนที่จะถูกยิงด้วยลูกระเบิดแล้วหวังว่ามันจะตกลงที่หมายที่หวังเอาไว้เนี่ยทำไมเราไม่เข้าไปยิงมันใกล้ๆเลยล่ะนี่คือรถถังบอลกลิ้งครับที่ติดขีปนาวุธที่สามารถบุกแนวล้อมของฝ่ายรับได้โดยที่ไม่ล้มเลยโดยเครื่องแห่งนี้เนี่ยสามารถจุคนได้ทั้งหมดสามคนพร้อมกับติดอาวุธรอบคันมีการกันกระสุนและแก๊สแต่ติดอยู่ข้อเดียวก็คือมันไม่มีหน้าต่างให้ออกแล้วก็หายใจดีครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อเสียว่าระยะการมองเห็นเนี่ยอาจจะแคบมากๆแล้วศัตรูที่เข้ามาใกล้เนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำซึ่งถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้เราจนสามารถเปิดอาวุธเราได้เนี่ยยังไงก็จบเห่แน่นอนครับและนี่ก็คือสิบอันดับปืนที่แปลกที่สุดในโลกที่ผมเนี่ยได้ไปเจอมานั่นเองครับเอาเป็นว่าเราเจอสิบปืนแปลกๆเข้าไปแล้วเราไปดูปืนแปลกๆในเกมกันดีกว่าว่าจะมีปืนอะไรบ้างและเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันก่อนเลยแล้วกันครับซึ่งช่วงนี้เป็นเซิร์ฟ test อยู่นะอ่ะไปโอเคตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเราอัดเสียงแยกกับตอนเล่นด้วยนะเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแล้วค่อนข้างแอบจริงจังนิดนึงเอาเป็นว่าพากไปด้วยเล่นไปด้วยโชว์เลยแล้วกันคุณผู้ชม <laughs> ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าของ Arena Breakout เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่สนามรบกันเนี่ยด้วยตัวเกมเนี่ยค่อนข้างสมจริงมากๆเลยครับเราก็จะต้องมีการเตรียมของนะฮะเตรียมกระสุนเตรียมปืนเตรียม magazine เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปบุกในแบบเพื่อหาของใหม่ๆมาสต็อกนะครับผมแล้วก็มาสะสมไว้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าสมจริงมากๆนะคุณผู้ชมคือถ้าเราเล่นเกมแบบว่าแนวเนี้ยในเกมอื่นๆอ่ะเขาก็จะแบบเอ้ย reload magazine มีเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายแต่สำหรับ Arena Breakout นี่นะครับใส่ใจถึงขั้นที่ว่าก่อนที่เราจะลงสนามรบจริงๆเนี่ยเราจะต้องคำนวณเลยว่ากระเป๋าเรานั้นเราสามารถใส่กระสุนได้เท่าไหร่ใส่ magazine ได้กี่ก้อนแล้วก็ต้องพกยาไปเท่าไหร่อะไรยังไงคือแบบเราสามารถ manage ได้หมดเลยเว้ยคุณผู้ชมเออค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยครับซึ่งเมื่อพอเรา manage เสร็จแล้วนะเราก็จะพร้อมลุยไปที่เรียบร้อยแล้วเข้าไปในเกมมาเลยครับซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวแบบกึ่งๆ survival นิดนึงนะคุณผู้ชมเกิดมาเนี่ยเราก็จะมีภารกิจนะครับผมด้วยการที่ว่าเราจะเปิด map ด้านซ้ายดูนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะหนีออกไปทางไหนอะไรยังไงก็จะมีจุดให้หนีอยู่ประมาณห้าจุดและแต่ละจุดเนี่ยก็จะมี quest บอกแตกต่างกันออกไป บาง quest ก็บอกว่าเฮ้ยสามารถออกได้นะแต่หลังจากเนี้ยต้องรอก่อนสิบนาทีต้องมีการทำโน่นต้องมีการจ่ายเงินนี่อะไรอย่างนี้ก็มีเช่นกันแต่ถ้าเกิดสมมติไปไกลหน่อยก็ไปถึงก็สามารถออกได้เลยซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วออกแล้วมันคือยังไงอะพี่คืออย่างที่ผมบอกไปครับว่านี่คือสนามรบครับเมื่อคุณผู้ชมลงมาที่สนามรบปุ๊บคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการฟาร์มเก็บเกี่ยวเพื่อเอาอาวุธเนี่ยไปทำการดัดแปลง modify แล้วก็ลงมาฟาร์มหาของต่อแล้วก็มีการต่อสู้กันเองในสนามรบนี้ด้วยและแน่นอนครับว่าเมื่อคุณผู้ชมนะครับตายในสนามรบนี้ของที่คุณผู้ชมเตรียมมาก็จะหายไปด้วยเช่นกันนะฮะ ผมว่าเกมอย่างเงี้ยแม่งมันด้วยเออคือเอาง่ายๆปืนอะเราสามารถหาได้ใน map จากการแบบหาได้ตามบ้านจากการหาจากยิงคนตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตายของเราก็ตกไงคุณผู้ชมซึ่งมันตื่นเต้นตรงนี้แหละเพราะเราจะต้องแบบคำนวณตลอดเวลาว่าเฮ้ยแม่งทำยังไงให้เราแบบว่าไม่ตายว่าทำไงให้เราแบบว่าหาของได้มากที่สุดวะและเราเนี่ยก็จะสามารถออกนะครับผมจาก map นี้ได้แล้วก็จะสามารถหนีออกจากสงครามได้พร้อมกับการฟาร์มของมาและมาตกแต่งกันอย่างเมามันได้มากกว่าเจ็ดร้อยรูปแบบแบบที่ผมบอกไปเลยครับว้าซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนที่ผมเล่นนะครับก็มีฉากยิงกันค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าฉากที่ผมปะทะเนี่ยน่าจะมีอยู่แค่ สองสาม ฉากเท่านั้นแต่บอกเลยว่าการปะทะเนี่ยแม่ผมเนี่ยพลโท sniper เก่านัดเดียวหัวโบ๊ะหัวโบ๊ะอะนะหรือบางทีก็แบบ peek มาแล้วก็ยิงปั๊บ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 ก็ตายเลยก็มีเช่นกันนะคุณผู้ชมก็ในคลิปนะครับจะเห็นว่ามีการต่อสู้ประมาณ สามสี่ ช็อตนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือผมเดินไปยังมีเสียงปืนประมาณ ห้าหก ช็อตแต่ว่าไปไม่ทันไงคือเขายิงกันจบแล้วคุณผู้ชมเออสุดท้ายนะครับเก็บของเก็บของยิงคนตายเราก็ออกจากสนามรบแล้วก็จบเกมในเกมนี้นั่นเองครับแล้วพอจบเสร็จปุ๊บแน่นอนครับว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยเราก็จะมีการแต่งคงแต่งของปรับแต่งปืนบรรจุกระสุนใหม่เพื่อที่จะเตรียมเล่นตาต่อไปมีการแบบซ่อมคงซ่อมของคือโอ้โหรายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆแล้วก็มีค่อนข้างเยอะแต่ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นนะเอาเฮ้ยพี่กระสุนจุดหนึ่งสองกระสุนจุดหนึ่งมันมันจะเข้ากับปืนไหนอะไรยังไงคือในเกมเนี่ยเขามีบอกเลยครับเมื่อเราคลิกปืนอันไหนมันจะมีการเชื่อมโยงเลยว่าปืนตัวนี้ต้องใช้กับหัวกระสุนตัวนี้นะ scope ตัวนี้ต้องใช้กับปืนตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกหมดเลยนะครับผมซึ่งเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากและอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาเล่นจริงๆเพราะเกมนี้ปรับแต่งปืนได้แบบเกือบไม่จำกัดจริงๆนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับคุณผู้ชมเออเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Arena Breakout นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะและผมเนี่ยก็ทำการผูกกับ Facebook ไปที่เรียบร้อยแล้วชื่อผมเนี่ยก็คือ F Pongpitak โดยตรงเลยใครเจอในเกมขออย่างเดียวอย่ายิงกูพอโยนของให้กูนะฮะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นเอาเป็นว่ามาเจอกันในเกมแล้วกันมา mod ปืนกันเท่ๆมันๆกันเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใน Arena Breakout เลยครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะฮะทั้งเรื่องของสิบอาวุธแปลกๆนะครับที่ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูและรวมไปถึงสิ่งดีๆที่เอามาแนะนำกันอย่างเกม Arena Breakout นั่นเองครับซึ่งก็เป็นว่าวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปใครสนใจก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เจอผมในเกมทักทายได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ในเกมที่สามารถเปิดไมค์คุยได้ด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยและคุณผู้ชมอย่าลืมครับว่าชอบปืนไหนมากที่สุดในสิบปืนอาวุธแปลกที่ผมแนะนำมาลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ไปละบ๊ายบาย